สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูพี่เนย
และคุณครูพี่นันค่ะ
วันนี้นะคะพวกเรามาทำอะไรกันคะคุณครูพี่นัน
วันนี้คุณครูสองคนนะคะ จะมาสอนนักเรียนเรื่องการลบค่ะ
เอ๊ะการลบนี่มันเป็นยังไงอะคะ
การลบไม่ยากเลยนะคะ เราเจอกันบ่อยๆในชีวิตประจำวันอยู่แล้วค่ะ
เอ๊ะมันมีการลบในชีวิตประจำวันด้วยเหรอคะ
อยากรู้ใช่ไหมคะ อยากรู้ต้องมาดูกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
คณิตศาสตร์แสนสนุก การลบก็คือการนำจำนวนหนึ่งหักออกจากอีกจำนวนหนึ่ง หรือคือการเปรียบเทียบความต่างระหว่างจำนวนสองจำนวน โดยที่เราจะใช้สัญลักษณ์ลบแบบนี้ค่ะ ตัวอย่างเช่น ห้า ลบกับ สาม พี่ฮูจะมาสอนน้องๆว่า ห้า ลบกับ สาม มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ผลลัพธ์ที่ได้เราเรียกว่า ผลลบ หรือผลต่าง เรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ
เรามาดูสถานการณ์ที่หนึ่งกันนะคะ น้องๆนักเรียนเห็นไหมคะ ว่าคุณครูถือมังคุดกี่ผล
สี่ผลค่ะ
คุณครูมีมังคุดสี่ผลใช่ไหมคะ คุณครูแบ่งให้คุณครูพี่เนยสองผล คุณครูก็จะเหลือมังคุดแค่สองผล ประโยคสัญลักษณ์เราก็จะเขียนได้ดังนี้ค่ะ สี่ ลบด้วยสอง จะเท่ากับสอง สี่ก็คือมังคุดทั้งหมด สองก็คือมังคุดที่คุณครูพี่นันแบ่งให้คุณครูพี่เนย และคุณครูพี่นันก็จะเหลือมังคุดแค่สองผลค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะสำหรับสถานการณ์ที่สองนะคะ ก็คือ นักเรียนเห็นไหมคะว่าคุณครูมีมาม่าทั้งหมดกี่ซอง
กี่ซองคะ ห้าซอง
ใช่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ คุณครูรู้สึกหิวมากๆเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็คุณครูก็ทำการเอามาม่าสามซองนะคะ ไปต้ม ค่ะ แล้วก็คุณครูอยากทราบว่ามาม่าของคุณครูนะคะ จะเหลืออยู่กี่ซอง ค่ะสำหรับประโยคสัญลักษณ์ของคณิตศาสตร์นะคะ ในข้อนี้นะคะ นั่นก็คือคุณครูมีมาม่าอยู่ห้าซองนะคะ แล้วก็แบ่งเอามาม่าไปต้มจำนวนสามซอง ซึ่งนะคะคุณครูก็จะเหลือมาม่าอยู่สองซองนะคะ นั่นก็คือคำตอบนี้ค่ะ
เรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันนะคะ โจทย์ก็คือหกลบด้วยสามจะได้เท่ากับเท่าไหร่ เรามองประโยคนี้นะคะ ให้เป็นรูป ก็คือแทนรูปสี่เหลี่ยมรูปเล็กนะคะหกรูป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ลบด้วยสามคือเราเอารูปสี่เหลี่ยมนะคะ ออกไปสามรูป ลบไปสาม เราก็จะเหลือรูปสี่เหลี่ยมสามรูป ถ้าเรามองการลบในแนวตั้งนะคะ มันก็จะได้หกลบด้วยสาม ก็จะเหลือเท่ากับสาม เรามาดูตัวอย่างในข้อที่สองกันนะคะ โจทย์ก็คือ ยี่สิบห้า ลบ สิบสอง จะได้เท่ากับเท่าไหร่ ยี่สิบห้า เป็นตัวตั้งนะคะ เราก็มองให้อยู่ในรูปภาพ สอง อยู่ในหลักสิบ เราก็วาดรูป สี่เหลี่ยมสองแท่ง อยู่ในหลักสิบ ห้า อยู่ในหลักหน่วย เราก็จะได้รูปสี่เหลี่ยมรูปเล็กห้ารูป ลบหลักหน่วยด้วยสอง ดังนั้นเราก็จะเหลือรูปสี่เหลี่ยมรูปเล็กอยู่สามรูป หลักสิบเราจะลบด้วยหนึ่ง ดังนั้นเราก็จะเหลือรูปสี่เหลี่ยมในหลักสิบอยู่หนึ่งแท่ง ถ้าเรามองในการลบแบบแนวตั้ง ก็จะได้ ยี่สิบห้า ลบด้วย สิบสอง ก็จะเหลือ สิบสาม เรามาดูตัวอย่างข้อที่สามกันนะคะ โจทย์ก็คือ สี่สิบห้า ลบด้วย สามสิบเจ็ด จะได้เท่ากับเท่าไหร่ สี่สิบห้า เป็นตัวตั้ง เราก็มองว่าอยู่ในรูปภาพก่อนเลย สี่ อยู่ในหลักสิบ ดังนั้นเราจะมีรูปสี่เหลี่ยมในหลักสิบคือ สี่แท่ง ห้า อยู่ในหลักหน่วย ดังนั้นเราจะมีรูปสี่เหลี่ยมอยู่ในหลักหน่วยคือ ห้า รูป หลักหน่วยเราจะต้องลบด้วยเจ็ด แต่ในหลักหน่วยเรามีอยู่แค่ห้ารูป ดังนั้นหลักสิบกระจายมาให้หลักหน่วย หลักสิบหนึ่งแท่งจะมีรูปสี่เหลี่ยมรูปเล็กอยู่สิบรูป เมื่อกระจายมาแล้วดังนั้นหลักหน่วยจึงมีรูปสี่เหลี่ยมรูปเล็กทั้งหมดสิบห้ารูป หลักสิบกระจายมาให้หลักหน่วยไปแล้วหนึ่งแท่ง ดังนั้นหลักสิบจะเหลือรูปสี่เหลี่ยมทั้งหมดสามแท่ง หลักหน่วยนะคะ เราจะลบด้วยเจ็ด ดังนั้นเราจะเหลือรูปสี่เหลี่ยมรูปเล็กอยู่ในหลักหน่วยคือแปดรูป หลักสิบจะลบด้วยสาม ดังนั้นในหลักสิบนะคะ เราจะไม่เหลือรูปสี่เหลี่ยมอยู่เลยสักแท่ง เมื่อเรามองในแนวตั้งนะคะ สี่สิบห้า ลบด้วย สามสิบเจ็ด เราก็จะเหลือแปดค่ะ ตัวอย่างข้อที่สี่นะคะ โจทย์ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ลบด้วย หนึ่งร้อยสิบเอ็ด จะได้เท่ากับเท่าไหร่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เป็นตัวตั้ง หนึ่ง อยู่ในหลักร้อย เราก็จะแทนด้วยรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า รูปใหญ่แบบนี้นะคะ หนึ่งรูป สอง อยู่ในหลักสิบ เราก็จะแทนรูปสี่เหลี่ยม สองแท่ง สาม อยู่ในหลักหน่วย เราก็จะได้รูปสี่เหลี่ยมรูปเล็กทั้งหมดสามรูป หลักหน่วย ลบด้วยหนึ่ง ดังนั้นในหลักหน่วยเราจะเหลือรูปสี่เหลี่ยมอยู่แค่สองรูป หลักสิบ ลบด้วยหนึ่ง ดังนั้นในหลักสิบเราก็จะเหลือรูปสี่เหลี่ยมอยู่หนึ่งแท่ง หลักร้อย ลบด้วยหนึ่ง ซึ่งหลักร้อยเรามีอยู่แค่หนึ่งรูป ลบด้วยหนึ่ง ดังนั้นหลักร้อยเราจึงไม่เหลือรูปสี่เหลี่ยมอยู่เลยค่ะ เรามาดูการลบในแนวตั้งนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ลบด้วย หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เราก็จะเหลือ สิบสอง ค่ะ
ทุกทุกเช้าแม่ไก่ออกไข่หลายใบ หมาป่านิสัยไม่ดีชอบขี้ขโมย ไข่ไก่เก้าใบหมาป่าเอาไปสอง ก็เหลือเจ็ดใบ ไข่เจ็ดใบหมาป่าเอาไปอีกหนึ่ง ก็เหลือหกใบ ไข่หกใบหมาป่าเอาไปอีกสามเลยเหลือแค่สามใบ อีกสามใบแม่ไก่ทำหล่นหาย เลยไม่เหลือสักใบ โอ้ ทุกทุกเช้าแม่ไก่ออกไข่หลายใบ อยากรู้พรุ่งนี้ไข่ไก่จะเหลือกี่ใบ เนาะ
กันบ้างคะนักเรียนสำหรับการสอนคณิตศาสตร์ของคุณครูพี่นันและคุณครูพี่เนยไม่ยากเลยใช่ไหมคะ
เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าคณิตศาสตร์นะคะ อยู่ในชีวิตประจำวันของเราเลยค่ะ มันไม่ได้อยู่ไกลตัวเรานักสักเท่าไหร่นะคะ
ใช่แล้วค่ะคุณครูพี่เนยถ้าเกิดว่าเราเรียนคณิตศาสตร์ด้วยความเข้าใจนะคะสิ่งต่างๆรอบๆตัวเราก็จะเป็นคณิตศาสตร์ไปหมดเลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ครูอยากให้นักเรียนนะคะ ลองเปิดใจให้กับคณิตศาสตร์นะคะ ซึ่งนักเรียนจะรู้ว่าคณิตศาสตร์นะคะ เป็นศาสตร์ที่สวยงามค่ะ
วันนี้คุณครูพี่นันกับคุณครูพี่เนยขอตัวก่อนนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย